สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สั่งเค้กงานแต่งครึ่งแสนกลับได้มาในราคาไม่ถูกใจ แน่นอนว่าในวันแต่งงานใครๆก็อยากให้ออกมาดูดีและ perfect กันทั้งนั้น เช่นเดียวกับบ่าวสาวคู่นี้ที่อยากจะจัดงานวิวาห์สุดหรูระยิบระยับอลังการ จึงได้ยอมจ่ายเงินมากกว่าครึ่งแสนเพื่อสั่งเค้กแต่งงานสุดพิเศษ แต่กลับได้มาแบบ fail สุดๆ โดยทั้งสองได้เผยว่าจัดพิธีแต่งงานสั่งเค้กออกแบบพิเศษ ประดับตกแต่งด้วยคริสตัลราคาแพงที่ดูวิบวับเหมือนกับเพชร ซึ่งแน่นอนในเรื่องนี้ต้องใช้ทักษะด้านศิลปะและความประณีตเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงยอมจ่ายในราคาสูงถึง 7,000 ริงกิต หรือประมาณ 53,000 บาทไทย แต่เมื่อถึงวันงานบ่าวสาวเป็นต้องตกตะลึง เพราะสิ่งที่คาดหวังมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เพราะมันเหมือนเค้กปลอมๆราคาถูกๆ ที่ใช้สติกเกอร์แถววิบวับมาติดแบบยกแผงรอบเค้ก มองไกลๆเหมือนแท่งโลหะมากกว่าที่จะเป็นเค้กแต่งงาน งานนี้ทำเอาผู้คนต่างบอกว่านี่คือความมักง่ายของเจ้าของร้านดังกล่าว เข้าข่ายหลอกลวงทั้งเห็นใจและสงสารบ่าวสาวเป็นอย่างมาก เพราะในวันที่ควรจะแฮปปี้กลับต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ เรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอาถกกันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ